ต้มยำกุ้ง เป็นอาหารไทยที่มีชื่อเสียงระดับโลก เป็นที่รู้จักจากรสชาติที่จัดจ้าน กลมกล่อม และมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวจากสมุนไพรไทย เป็นวัตถุดิบหลักที่เพิ่มความหวานธรรมชาติให้กับน้ำซุป ต้มยำกุ้ง ไม่ใช่แค่อาหาร แต่เป็นตัวแทนของวัฒนธรรมอาหารไทยที่แสดงถึงความพิถีพิถันในการเลือกใช้สมุนไพรพื้นบ้าน และการปรุงรสอันเป็นเอกลักษณ์ของไทย จนกลายเป็นหนึ่งในเมนูที่ชาวโลกจดจำและหลงรัก วัตถุดิบเมนูต้มยำกุ้ง พริก มะนาว ตะไคร้ น้ำปลา น้ำตาล ใบมะกรูด หัวหอมกุ้ง เห็ด ข่า ผักชี พริกเผา นมข้นจืด
น้ำให้ร้อนสักหน่อย จากนั้นใส่ข่าตะไคร้ซอยลงไป ต้มให้เดือดเลยนะทุกคน จากนั้นฉีกใบมะกรูดใส่ลงไปค่ะ ใส่พริกแดงโขลก พริกเผา คนส่วนผสมให้ละลาย เมื่อละลายเข้ากันดีแล้วเทน้ำปลา เห็ดฟาง กุ้งจ้ะ ต้มไปจนกุ้งสุกได้เลย เมื่อกุ้งสุกดีแล้วเทนมข้นจืดลงไป ปิดไฟแล้วบีบมะนาวจ้ะ ผักชีซอย ผักชีฝรั่ง พริกขี้หนูบุบ คนส่วนผสมให้เข้ากัน เท่านี้ก็พร้อมจัดเสิร์ฟแล้วจ้า น่าทานมาก เมนูต้มยำกุ้งน้ำข้น
เมนูต้มยำกุ้งรสชาติอร่อย เข้มข้น เผ็ด เปรี้ยวกำลังพอดี มาลองทำลองชิมเมนูนี้กันเยอะๆ นะคะ